นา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 
ทริปนี้เราใช้เวลาเดินทางทั้งหมด 4 ชั่วโมงครึ่งโดยประมาณระยะทาง 413 กิโลเมตร
นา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  นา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  นานานา นานานา มีหนึ่งเรื่องราวตำนานเล่าขานเวลาช้านานได้โปรดฟัง กระต่ายตัวน้อยเฝ้ามองดวงจันทร์ที่เดิมทุกวันไม่ห่างไกลสวยงาม โอ้จันทราดวงดาราส่องลงมาฉันเชิดชายฝัน ไป จะวันหนึ่งจะวันใดจะไขว่และคว้า มันก็เลยต้องปีนให้สูงขึ้นไป ไม่ว่าสูงเท่าไร มันก็เลยต้องปีนให้สูงขึ้นไป จะยากเย็นเท่าไร
เกมจนได้นะครับ ความเร็ว 127 เกินมาแค่ 7 เท่านั้นเอง จริงๆก็ขับแบบไม่ได้ใช้ความเร็วมากนะครับ แสดงว่ามีช่วงหนึ่งน่าจะเป็นช่วงที่ขับแซงนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร ผิดก็ว่ากันไปตามผิดนะครับ ก็เสียค่าปรับไปเรียบร้อย 500 บาทนะครับ ตรงสถานีตำรวจภูธรพรหมบุรีนะครับ เขตจังหวัดสิงห์บุรีนี่เอง นะครับขับรถขับขี่ปลอดภัยนะครับ ความเร็วก็อย่าให้เกินตามที่กฎหมายกำหนดแล้วกันนะครับ เดินทางกันต่อเลย
กระต่ายตัวน้อยไม่คอยความฝันเพราะสิ่งที่หวังฉันห่างไกลสูง
ตอนนี้เราเดินทางมาก็ได้ 164 กิโลเมตรแล้วนะครับ ประมาณครึ่งทางได้แล้ว เดี๋ยวเราจอดพักรถเติมพลังคนหน่อย <laughs> ตอนนี้หิวมากนะครับ ตั้งแต่เช้าเลยยังไม่ได้กินอะไรเลยนะเวลานี้ก็ 8 โมงแล้วนะ จริงๆเป็นมื้อเช้ามื้อแรกเลยนะ ไม่ค่อยได้กินมื้อเช้าอย่างนี้มานานมากแล้วนะ นี่ถือว่าเช้าจริง
ต้องปีนให้สูงขึ้นไป ไม่ว่าสูงเท่าไร มันก็เลยต้องปีนให้สูง
ตอนนี้เราก็เข้าเขตจังหวัดชัยนาทเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
จะต้องเจ็บกี่ครั้ง ตกลงมากี่หนสิ่งเดียวคือต้องอดทนลำบากลำบนก็ไฟและฝันจะต้องเจ็บกี่ครั้งและต้องเจ็บอีกครั้งเนาะ
พวงอะไรครับ เอา3พวง ลูกค้าฝากซื้อพวงมาลัย ดีนะ เจอสี่แยกพอดีนะครับ ก็ จัดไปเลย3พวงตามคำขอ
โอ้ อันว่าของสูง
ตอนนี้ก็อีกประมาณสัก20 นาทีก็ถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับ ลูกค้าเคสนี้นะครับ ซื้อรถคันละ 500,000 ไม่เคยเห็นรถเลยนะครับ คือซื้อแบบออนไลน์แบบ 100% เลยนะครับ ลูกค้าต้องเชื่อใจผมขนาดไหน เพื่อนๆลองคิดดู และเคสนี้นะครับ เราส่งไฟแนนซ์มาเซ็นให้ถึงที่เลย พอผ่านปุ๊บเราก็มาส่งให้แบบนี้ วันนี้เป็นวันที่เขาเห็นรถครั้งแรก อย่างกรณีนี้ถ้าเกิดเห็นรถตัวจริงวันแรกแล้วไม่ตรงตามปกนะครับ ก็สามารถสั่งกลับได้เลยนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้นเลย สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ ผมมาทางนี้หลุมเยอะมาก
ส่วนมากก็จะวิ่งเส้นนี้พี่
เส้นไหน
วิ่งตรงวัดเนี่ยออกไปชนแดน
ใช่
เขาจะใช้เส้นนี้กัน
เลยช้าหน่อย เนี่ยหลบมาตลอดเลยเดี๋ยวดิพยายามรักษาสภาพมาให้อย่างดี อันนี้พวงมาลัยพอดีอย่างนี้ได้ไหม
ได้
พอดีเจอที่สี่แยกอ่ะโอเค เดี๋ยวพี่ดูรถก่อน พี่สุพจน์เพิ่งเห็นรถครั้งแรกนะครับ เดี๋ยวให้พี่สุพจน์ดูก่อนว่ารถสภาพเป็นยังไงบ้างนะครับ แต่เครื่องเกียร์อะไรก็ดีนะครับ ขับดีมาก็ช่วงลงช่วงล่างอะไรก็เกาะดีครับ แต่ทางบ้านพี่จะขับยากหรือเปล่า พี่ออกทางไหนทางนี้เหรอครับ
วิ่งเส้นนี้
อ๋อ
ไอ้มันเป็นทางลาดยางตลอดแหละ
ถ้าอย่างเงี้ยได้ คันนี้ก็ body เดิมอยู่พี่ ฝากระโปรง แก้มเกิม คานเคินอะไรเดิมหมดนะ เครื่องก็ไม่มีเยิ้มแห้งๆแบบเนี้ย น้ำมันก็จะบอกอย่างนี้เลย
อ่า
91 ขึ้นไปได้หมด 91 95 เบนซินอะไรได้หมดเลย E10 E10 E85 ก็ได้
มันผสมได้ไหมหรือว่ายังไงผสม
ผสมกันได้ ผสม
อ่า
ในเบนซินได้นะ
ครับ
อย่าเอาดีเซลผสม
ไม่เข้าใจอยู่พี่ตรงนั้นนะ
<laughs> อันนี้
<laughs> เข้าใจว่าบางทีเราไปเติม95หรือว่าบางทีอ่าฮะ
95 แล้วก็ 91 E85 E10 อะไรได้
ครับ
ฝาถังเนี่ยเราปลดล็อกใช่ไหมเราก็กดได้เลยพี่ สมมุติเราจอดเข้าปั๊มใช่ไหม
อ่า
เราแค่ปลดล็อกให้เขาไม่มีตัวดึงนะเนี่ยครับอุปกรณ์อะไรก็ครบหมดนะ
อ่าฮะ
สวิตอะไร
ครับ
คือใหม่จริง body ด้านหลังก็เดิมนะครับพี่ไม่ต้องวน
ฮะ
ลองขับดูไหมล่ะ ลองขับดูได้ เบาะนั้นก็เป็นปรับไฟฟ้าเลยพี่แต่ช่วงล่างโอเคเกียร์เปลี่ยนดี
ครับ
เกียร์ออโต้ลองไม่ยากครับ
ท่อดังนิดๆครับผมเมื่อกี้ลองเหยียบขึ้นเนินดู
มีปลายท่อหน่อย
ก็โอเคอยู่
อัตราดี อัตราเร่งดีพี่
อืมขับง่ายดีพี่ ใส่เอ็นใช่ไหมพี่
สาวผมเอง ใส่ N เอ้ยใส่ P
ใส่ปีเลยนะ
อ่ะถ้าเกิดเราไปจอดแบบที่ที่จอดเลยนะ ใส่ P พี่ อันนี้มันจะเข็นไม่ได้นะ
อ่า ครับ
เข็นไม่ได้แล้วเบรกมือยกนะ
อ่า
ตึงยังตึงยังเนี่ยเห็นไหม
อ๋อมันตึง มันจะมันยุบไปแล้ว
ใช่ใช่แต่ถ้าเกิดเราจะออกเราก็กดลงแค่นั้นเอง
มันมีเสียงเตือนปกติใช่ไหมแบบว่าถ้าเราออกรถถ้าเราลืมอ่ะ
มีใช่ ใช่ใช่มันจะไม่ออกเลย มันอยู่นึบเลย
อ๋อมันจะอยู่เลยใช่ไหม
ใช่ แล้วถ้าเกิดเราไปจอดแบบฝางเขาอะพี่แต่เราพี่ลองดับเครื่องอ่ะแล้วมันจะมา
ครับ
N ไม่ได้เห็นไหม
ครับ
เราก็เอาตัวนี้ออกมา กดข้อนี้ เนี่ยจะมา N ได้ เผื่อเราจอดให้เขาเข็นได้อย่างเงี้ย อันนี้ล็อกความเร็ว
อ่าฮะ
สมมติวิ่งไกลๆเราละเท้าได้ กด cruise
อ่าฮะอ๋อกด
ขึ้น cruise ใช่ไหม
ครับ
แล้วความเร็วต้อง70ขึ้นถึงจะล็อกได้
อ่าฮะอ๋อ
พี่กดล็อกปุ๊บ มันจะล็อกความเร็วพี่เลยพี่ละเท้าออกได้เลย
อ่า
พี่ก็บวกเอา71 72 73อะไรก็เพิ่มความเร็วเอาจะลดก็ลดเอาแต่พอพี่จะเลิกใช้คันหน้าเบรกพี่เบรกอะไรปุ๊บมันเซตใหม่หมดเลย
อ๋อ ครับ อ๋อมันจะเริ่มใหม่
ใช่ลองเล่นดูอันนี้ touch screen ง่ายๆต่อบลูทูธได้เนี่ยแหล่งที่มาแล้วก็ต่อบลูทูธไปได้เลยเป็นไงพี่
อ่า
feeling
ครับดีอยู่
โอเคไหม
โอเคโอเคโอเค
รับไม่รับอย่างเงี้ย
ครับ <laughs> ครับ
ขอบคุณมากครับ
อืม
นี่อันนี้ก็คือหนังสือรับประกันให้เครื่องเกียร์ที่ผมคุยพี่นะครับเดี๋ยวขอได้หน้ารถนิดนึงให้เห็นป้ายทะเบียน
ครับ ครับ
โอเค 1 2
โอ้อันว่าของสูงแม้ไม้ปองต้องใจ
โอเคขอบคุณนะครับพี่ ซื้อรถแบบไม่ดูรถเลยคิดดู
ทำอย่างไรจะคว้ามาโอ้อันว่าของสูงแม้ไม้ปองต้องใจ จะทำอย่างไรจะคว้ามาโอ้อันว่าของสูงแม้ไม้ปองต้องใจว่าไง จะทำอย่างไรจะคว้ามา